สวัสดีครับ 1 นาทีกับกรมวิทยาศาสตร์บริการ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ บริการจัดหาเอกสารฉบับเต็มของกรมวิทยาศาสตร์บริการครับ บริการจัดหาเอกสารฉบับเต็ม มีหน้าที่จัดส่งเอกสารฉบับเต็ม ที่มีให้บริการในกองหอสมุดและศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ให้กับทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และประชาชนทั่วไป ซึ่งเอกสารที่เราให้บริการมีตั้งแต่หนังสือ วารสาร รวมไปถึงมาตรฐานต่างๆ โดยเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือและมีความหลากหลายจากทั่วทุกมุมโลกครับ ขั้นตอนการขอรับบริการ สามารถติดต่อผ่านช่องทางต่างๆที่ขึ้นอยู่นี้ หรือติดต่อขอใช้บริการด้วยตนเอง ที่หอสมุดกรมวิทยาศาสตร์ดร.ตั้วและพานุกรม และเมื่อเราได้รับเรื่องแล้ว จะมีการพิจารณาตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นว่าเรื่องที่เราขอรับบริการนั้น เข้าเงื่อนไขการจัดหาเอกสารฉบับเต็มหรือไม่ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็จะดำเนินการตรวจสอบและค้นหาเอกสารทันทีครับ โดยเริ่มตรวจสอบจากฐานข้อมูลต่างๆ ของกองหอสมุดและศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่น ฐานข้อมูล OPAC ฐานข้อมูล e-book e-journal รวมถึงฐานข้อมูลออนไลน์ และกรณีที่ไม่มีข้อมูลของกองหอสมุด กองบริการจัดหาเอกสารฉบับเต็ม จะตรวจสอบจากฐานข้อมูลออนไลน์ที่เข้าถึงฉบับเต็มได้จากแหล่งอื่น อย่างเช่น ฐานข้อมูลหน่วยงานภายใต้เครือข่ายศูนย์ประสานงานสารนิเทศสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ฝ่ายบริการความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นต้นครับ เมื่อได้ข้อมูลเอกสารฉบับเต็มแล้ว เราจะส่งอีเมลแจ้งผู้ขอรับบริการ เพื่อจัดทำใบเสนอราคา เตรียมเอกสารและการจัดส่งเอกสารให้ผู้ขอรับบริการทันที โดยกองบริหารจัดหาเอกสารฉบับเต็ม ได้จัดหาเอกสารให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการรับรองในปัจจุบันครับ กรมวิทยาศาสตร์บริการ ยินดีให้บริการด้วยคุณภาพ และมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สวัสดีครับ